ผมย้อนกลับมาในสังคม มีผู้คนมากมาย มาปรึกษาผมหลายเรื่องครับ ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องชีวิตทั้งนั้น เวลาที่ผมแนะนำไป ผมแนะนำเพื่อให้เขาอยู่ได้และอยู่รอดในอนาคต ผมไม่ได้แนะนำเพื่อที่จะ ให้เขา เพียงแค่ แก้ปัญหานี้เสร็จ แล้วชีวิตเขาจะเจอปัญหาอะไรอีก ผมไม่ใช่การแนะนำแบบนั้นครับ ผมแนะนำเพื่อที่จะให้เขา ถ้าเขาแก้ปัญหานี้เสร็จ เขาจะต่อยอดชีวิตเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราไปปรึกษา เราควรที่จะถามกลับไปว่าทำไมถึงแนะนำให้ทำแบบนี้ เราจะได้คำตอบแน่นอนครับว่าการที่คนที่เราปรึกษาเขาแนะนำเราแบบนี้ เพราะเขา มองเห็นอะไรในอนาคต การที่เรา brainstorm หรือการระดมสมอง มันย่อมดีกว่าเราใช้ความคิดของเราคนเดียว เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราว่า เมื่อเราคิดอะไรไม่ออก เมื่อเรารู้สึกว่ามันถึงทางตัน มันก็ถึงเวลาที่เราอาจต้องไปอาศัยขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากใครบางคน และนั่นอาจจะเป็นทางสว่างให้กับเราก็ได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายใน คอกวัวเดิมนะครับ อาศัยหลังคานะครับ ในการ บดบังแสงแดดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ทั้งคืนเลยนะครับ ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ น้ำในโคกหนองนาผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ได้กังวลนะครับ กับเรื่องน้ำท่วมน้ำล้นอะไรนะครับ เพราะว่าถนนก็ทำไว้สูงแล้วนะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้นะครับ มาที่โคกหนองนาก็ทำการให้อาหารปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังนะครับ ทั้งหมด 4 กระชังนะครับ หลังจากที่ทำการให้อาหารเสร็จ ก็เลยได้ทำการติดตั้งกระชังใบที่ 5 นะครับ ผมได้ถ่าย วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ กระชังใบนี้เป็นกระชังใบที่ 5 นะครับ ติดตั้ง เสร็จวันนี้แล้วนะครับวันเดียวเสร็จนะครับ เพราะว่าครั้งนี้ผมสะดวกนะครับผมไม่ได้ใช้เสาที่เป็นไม้ไผ่ แต่ผมใช้เสาที่เป็น ไม้ยูคาลิปตัสนะครับพอดีซื้อจากสวนใกล้ๆแถวนี้แหละครับ แต่ละต้นมันก็ค่อนข้างที่จะได้เสาเยอะนะครับ ต้นหนึ่งก็ได้เสาประมาณ3ต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วในการที่จะติดตั้งนะครับ และเวลาที่ใช้ค้อนปอนนะครับ ตอกเสาลงไปนะครับ ลงไปในดิน มันจะค่อนข้างเข้าได้ ลึกกว่าที่เป็นไม้ไผ่นะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ หลังจากที่ติดตั้งกระชังใบที่5เสร็จนะครับ ก็มาทำการดัก ปลาซิวนะครับพอดีคุณพ่อกับคุณยายนะครับเมื่อวานมาหา พากันอยากกินปลาซิวนะครับเดี๋ยวปลาซิวไปหมกนะครับ พอดีเมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้ดักให้นะครับเช้านี้ก็เลยได้ทำการดักปลาซิวให้นะครับ ก็ได้บางส่วนนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่มันจะติดลูกปลานิลมาเยอะนะครับ ก็ได้ปลานิลที่ตัวโตๆก็เอาไปลงในกระชังที่5ด้วยนะครับ ก็ได้ปลาซิวไปฝากคนแก่นะครับที่จะชอบกินพวก หมกปลาซิวอะไรแบบนี้นะครับ นี่แหละครับทำโคกหนองนาก็มีผลพลอยได้นะครับเรื่องอาหารการกินนี่ไม่ขาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี FC มีท่านผู้ชมนะครับอยากที่จะให้คุณหมอช่วย ให้แนวคิดช่วยให้มุมมองนะครับช่วยให้กำลังใจที ในการที่เรา จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในการที่เราจะ แก้ไขปัญหาชีวิตเราณขณะนี้ มองไปทางไหนก็ค่อนข้างมืดมิดค่อนข้างที่จะตันไปหมด อยากที่จะให้คุณหมอช่วยให้มุมมองสำหรับคนที่วันนี้ คิดอะไรไม่ออกนะครับ ผมคิดว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่ามีคนเป็นจำนวนมากที่กำลังมืดแปดด้านเลยนะครับ คิดอะไรก็ไม่ออก เวลาที่ใครตกอยู่ใน เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะค่อนข้างเครียด แล้วก็ค่อนข้างที่จะ วิตกกังวล บางคนอาจถึงขั้นที่ทำร้ายตัวเองก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ ใครเกิดภาวะมืดแปดด้านเนี่ย ผมอยากให้พวกเราที่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิด พยายามที่จะติดตามดูพฤติกรรมแล้วก็ช่วยสอดส่องดูแลแล้วก็ช่วย ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ อย่าปล่อยให้ คนเรามันตันหรือไม่มีทางออก เพราะถ้าคนเราตันหรือไม่มีทางออกแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะตัดสินใจชั่ววูบ ซึ่งก็อาจจะเกิดความสูญเสียที่ตามมานะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้กำลังใจ ทุกๆคนนะครับ แล้วถ้าวกกลับมานะครับเวลาที่พวกเรา เกิด การที่คิดอะไรไม่ออกมืดแปดด้านเลยนะ สิ่งที่ผมอยากให้พวกเรา กล้าที่จะใช้ก็คือ ผมอยากให้พวกเรา ลองปรึกษาคนที่ เขามีความรู้หรือคนที่เราไว้ใจ และเราสามารถพูดกับเขาได้ทุกเรื่อง การที่เราคิดอะไรไม่ออกเลยเรามืดแปดด้านแสดงว่า เราไม่สามารถที่จะมองหาทางออกให้กับชีวิตได้ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีประโยชน์นะครับ การที่เราจะเอาเรื่องราวเราที่เรากำลังเจอปัญหาเนี่ย ไปปรึกษากับคนที่เราไว้ใจหรือคนที่เราคิดว่า เขาน่าจะมีทางออกให้เรา เวลาที่เราไปปรึกษาคนที่เราไว้ใจหรือคนที่เราคิดว่าจะได้คำตอบเนี่ย ผมไม่อยากให้พวกเราตั้ง ธงหรือว่าคิดว่าคำตอบมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ผมอยากให้พวกเราพร้อมที่จะรับหรือพร้อมที่จะทำตามในสิ่งที่คนที่เราไว้ใจเนี่ย เขาให้คำแนะนำเพราะการที่เราจะไปปรึกษาใครสักคนในภาวะที่เราเกิดวิกฤต ผมเชื่อว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เรามองเห็นว่าเขาน่าจะให้แสงสว่างกับเราได้ ถ้า คำตอบที่เราได้หรือคำแนะนำที่เราได้ มันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราคาดฝันหรือสิ่งที่เราคาดคิด หรือเหมือนกับคำตอบที่เราอยากได้ ผมอยากให้พวกเรา ทำตามครับ ถึงแม้มันจะขัดกับความรู้สึกขัดกับ ความคิดของเราว่าเราไม่ได้อยากได้คำตอบแบบนี้ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ ผมว่าความคิดของคนอื่น การที่เขาคิดแบบนั้นแสดงว่ามันก็เป็นความคิดที่ เขาก็คงใช้เหตุและผล และก็คงไม่ใช่ สิ่งที่ไม่ดี มันอาจจะเป็นความคิดที่แตกต่างแต่มันกลับจะเป็นความคิดที่หลากหลาย ถ้าเราลองทำตามมันอาจจะได้ ผลลัพธ์ที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดก็ได้ การที่เรามืดแปดด้าน การที่เรา มองหาทางออกไม่เจอ แต่ถ้าเรากล้าที่จะบอกตัวเองว่า ยอมที่จะปิดความคิดตัวเองและทำตามในสิ่งที่คนอื่นแนะนำที่เราไว้ใจเขาเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราทำบางครั้งเราต้องยอมปิดตาตัวเอง ปิดสมองตัวเอง เพราะถ้าเรายังใช้อารมณ์ของเราใช้ความรู้สึกของเราในการที่จะบอกว่าฉันไม่ทำตามหรอก เพราะมันไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เนี่ย ผมว่าเผลอๆปัญหาที่เราเจอ อาจจะยิ่ง ติดขัดในการที่จะแก้หรือยิ่ง มัดเราให้แน่นเข้าไปอีก แต่ถ้าเราลองทำตาม มันก็ไม่ได้เสียหลายอะไรนะครับ และมันอาจจะเป็น คำตอบที่เราอาจจะไม่คาดคิดก็ได้ ว่าคำตอบมันจะเป็นแบบนั้น ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ ผมย้อนกลับมาในสังคม มีผู้คนมากมาย มาปรึกษาผมหลายเรื่องครับ ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องชีวิตทั้งนั้น เวลาที่ผมแนะนำไป ผมแนะนำเพื่อให้เขาอยู่ได้และอยู่รอดในอนาคต ผมไม่ได้แนะนำเพื่อที่จะ ให้เขาเพียงแค่ แก้ปัญหานี้เสร็จ แล้วชีวิตเขาจะเจอปัญหาอะไรอีก ผมไม่ใช่การแนะนำแบบนั้นครับ ผมแนะนำเพื่อที่จะให้เขา ถ้าเขาแก้ปัญหานี้เสร็จ เขาจะต่อยอดชีวิตเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราไปปรึกษา เราควรที่จะถามกลับไปว่าทำไมถึงแนะนำให้ทำแบบนี้ เราจะได้คำตอบแน่นอนครับว่าการที่คนที่เราปรึกษาเขาแนะนำเราแบบนี้ เพราะเขา มองเห็นอะไรในอนาคต การที่เรา brainstorm หรือการระดมสมอง มันย่อมดีกว่าเราใช้ความคิดของเราคนเดียว เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราว่า เมื่อเราคิดอะไรไม่ออก เมื่อเรารู้สึกว่ามันถึงทางตัน มันก็ถึงเวลาที่เราอาจต้องไปอาศัยขอความช่วยเหลือหรือคำแนะนำจากใครบางคน และนั่นอาจจะเป็นทางสว่างให้กับเราก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์ เพื่อที่จะมาให้ข้อคิดกับท่านผู้ชม และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ